สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมมีน้ำมันนะ อันนี้มันเป็นน้ำมันดีเซลนะ ผสมกับน้ำมันเครื่องนะครับ ก็คือมันรั่วใส่กันนะครับ ทีนี้ผมเลยลองเอามากรองดู เนี่ยครับ มันก็ใสขึ้นมาหน่อยนึงอะนะ นะครับ แต่ดูผลลัพธ์ที่ได้ มันก็ยังดำอยู่อะ ใครมีวิธีครับ ช่วยแนะนำใต้คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะลองทำ ผมอยากรู้ว่ามันจะ กรองให้ใสเหมือนเดิมได้ไหมนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ครับ ใครมีวิธีก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยเด้อ ผมอยากจะลองทำดูนะครับ มันไม่ได้ใสเลยนะ ก็แค่มันดีขึ้นมาหน่อยนึงครับ แต่มันไม่ได้ใสแบบ เอาไปใช้ได้ดูดิ โอเคนะครับ ใครมี ไอเดียดีๆก็แนะนำให้ผมด้วยครับ สวัสดีนะครับ